วันนี้เรามา ทำการบ้านกัน หลังจากหุ้น ได้ ตลาดได้ปิดไปแล้ว ชุดเนี้ยที่เราจะเข้าได้เนี่ย เราดูตามเงื่อนไขแหละ อย่างแรกเลยก็ ราคาเขา เป็นสีเขียว ราคาเขาเกิดเป็นรูปแบบของ bottom เราจะเห็นอย่างนี้ได้ ฉะนั้นเราจะเข้าจุดไหน ต้องมาดู 1 อย่างแรกดูเลยเรื่อง RSI อยู่ตำแหน่ง oversold ไหม อย่างที่ 2 ให้ดูเลยจำเป็นมากเลยคือ MACD ตัดกันไหม ชุดนี้ MACD ตัดขึ้น เขาตัดกันครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ MACD ก็จะตัดลงอีก แล้วก็ตัดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ เราดูแล้วว่า แล้วเราจะเข้าได้ตอนไหน ตอนเกิดราคา รูปแบบ และรูปแบบเราจะเข้าจากตรงไหน พอเราเห็นขา 1 ขาที่ 2 และเห็น การเกิด PA ครับ ชุดนี้เกิด PA ฮะ ราคาเบรกขึ้นไป ราคาเบรกขึ้นไปจากแนวนี้ และเกิด PA ให้เราเข้าเลยชุดนี้ แท่งต่อมา หรือเข้าในวันนั้นเลยก็ได้ ให้เราเข้าเลย ให้เราเข้าในวันนั้นเลย เนี่ยเข้าในแท่งนี้เลยในวันนั้น และตอนนี้เราก็ทยอยเข้าชุดนี้ วันต่อมาก็ทยอยเข้าในชุดนี้ นี่ตัวแรกนะ อันนี้ต่อไปก็ตัวที่ 2 AWC AWC นี่เราก็จะเห็นละ ส่งกราฟเขาเกิดอะไรขึ้น ส่งกราฟเขาเกิด รูปแบบของ W เห็นไหมราคาจะขึ้นไปก็จะขึ้นเป็นจุดไหน จุดนี้ไง ทีนี้ เราก็จะเข้าจุดไหน พอเราเห็นขา 1 ขา 2 ขา 3 เกิดที่นี้ เราเข้าชุดนี้ฮะที่เกิด PA เนี่ย ชุดนี้เลย ชุดนี้เลยที่เกิด PA หรือถ้าเราดูออกเราก็จะเข้าชุดขาที่เนี่ยขาเขาเนี่ย แต่ให้เข้าทางที่ดีคือเข้าจนเขาเกิด PA ดีกว่า PA แล้วเราเข้าเลย ชุดที่เขาเกิด PA เนี่ย เราเข้าซื้อเลย แล้วก็ดูสัญญาณของ oscillator ต่างๆ การตัดกันขึ้นมา เนี่ยตำแหน่งของ RSI อยู่ตำแหน่ง overbought แล้วก็เราก็ยังมองว่า ราคายังไปได้อีก เราดูจากอะไร เราดูจากแท่ง histogram ของ จุดนี้ ถ้าตราบใดที่ day ยังไม่มีการเปลี่ยนสีเลย หรือว่าเส้นนี้ signal line ยังไม่ตัดลง เราก็ถือต่อไปเรื่อยๆ เป็นการ run trend ขึ้นไป เราก็จะถือไปเรื่อยๆ แล้วอีกตัวหนึ่ง BCH BCH เข้าได้แล้ว ดูจากอะไร ดูจาก นี่ฮะ MACD เขายังวิ่งขึ้นไป และ 1 2 เขาเป็น bottom เขาเป็นรูปแบบ W เนี่ยเข้าได้แล้ว แท่งเนี่ยเข้าได้เลย แต่มันยังไม่สวยเลย อยากจะให้ยืนแบบยืนบนเขาเรียกอะไร ชุดของ parabolic SAR ก่อน ยืนเป็น PA แท่งเขียวๆก่อน ยืนเป็น PA แท่งนี้เขียวๆก่อน เราถึงจะหาจุดเข้า หรือวันต่อไปเปิดขึ้นไปก็เข้าได้เลย BCH เป็นหุ้นดี ทุกๆตัวที่เราเข้าเนี่ยจะมีเหตุผลของเขา คือมีปันผลด้วย TCAP TCAP นี่วันนั้นเห็นแต่ตั้งแต่เกิดของ รูปแบบของ เป็นรูปแบบของ W เกิดตั้งแต่วันนั้นแหละ เข้านี่จริงเข้าได้ตั้งแต่เมื่อวานเลย TCAP เพราะกราฟค่อนข้างสวยแหละ และเป็นหุ้นอะไร หุ้นดีด้วย เนี่ยเข้าตั้งแต่โซนนี้เลย หุ้นดีด้วย เราก็ต้องควรเข้า แล้วก็จะมีตัวไหนอีก เนี่ย O QH QH เป็นรูปสร้างและสร้างรูปแบบของเขาละ เนี่ยเราดูให้ออก1 2 3 4เนี่ย เกิดปึ้ง PA แท่งกันไปสวยๆอีกแท่งหนึ่งนะ เกิดแท่ง PA ที่สวยปึ้งขึ้นไปอีกแท่ง เนี่ยอย่างเงี้ยสวยแน่เนี่ย เข้าเลยโอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมี โอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เข้าเลย โอกาสแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วหนึ่ง คืออะไร คือ คือว่าเป็นหุ้นที่ดีด้วยมีปันผล แค่เราก็หาจังหวะเข้าอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เนี่ยวัน E วัน E นี่เข้าได้ฮะ วัน E เข้าได้เลย เห็นไหมเขาเกิดอะไรขึ้น เขาเกิดเป็นรูปแบบของแท่งเทียนละ เข้าได้เลยอันนี้จริงเข้าได้ตั้งแต่วันนี้เลย ปิดกำไรชุดที่1 370ปิดกำไรชุดที่2คือ420 2ชุดนะที่เขาจะไป เนี่ยเราเข้าไปเลยเพราะเรามองว่าเปลี่ยนทรงกราฟแล้ว กราฟเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มแล้ว เนี่ยค่อนแรงแข็งแรงค่อนข้างแข็งแรงเป็นรูปแบบของ1ปึ้ง ปึ้งปึ้งเป็นรูปแบบ W ยกขาแล้วเขาจะไป เข้าได้ หมดหรือยังAAV เราบอกไปแล้ว โอเคครับวันนี้ก็โอเคประมาณนั้น